ไปฟังบ้านคุณชัยมาวันนี้เนาะเอ้ยเมียฝรั่งผัวตุยหอบเงินกลับบ้านสิบเจ็ดล้านกว่าสิได้มาเออแทนที่จะมีความสุขนะฮะเออหมดกับพี่กับน้องแถมบวกกับผู้ชายนำอืมเนาะสิบเจ็ดล้านหมดภายในเจ็ดเดือนบ่พอปีพี่น้องขาคิดเห็นเป็นจังใดนะวันนี้มาเอ่ยขอความช่วยเหลือ ว่าให้มาค้นสมบัติผัวใหม่ที่เมืองนอกโอ้ยสิเอาใดมามีนะคะเพราะว่าการรื้อค้นมรดกหรือสมบัติเนี่ยเนาะอืมการได้จ้างคุณชัยนะคะเอามาเดินเรื่องเนี่ยเขาก็รื้อค้นหมดแล้วตั้งแต่รอบแรกเออแล้วก็ตอนได้นะทุกครั้งทุกเคสเอ่อคุณชัยจะพูดเสมอว่าเอ่อ save เด้อเพื่อชีวิตตัวเองเด้อเงินน่ะ ให้รักตัวเองนะอย่าไปไว้ใจใครทางนั้นนะคะแต่สุดท้ายมาขอความช่วยเหลือแล้วบอกว่าหมดกับแม่หมดกับน้องรถพังซื้อรถให้ใหม่ซ่อมบ้านให้ใหม่นู่นนี่นั่นวายสิบเจ็ดล้านเจ็ดเดือนอืมแถมไปลงผู้ชายฟ้องคืนได้ไหมเงินกับผู้ชายผู้ชายบอกอยากได้ไปฟ้องเอาเป็นเรื่องเป็นราวบัวพี่น้องขาณขณะนี้มองเอาตรงๆเด้อหัวอกของคำว่าเมียฝรั่งเนาะได้เงินแลกจากชีวิตของผัว อ่าหลายๆเคสนะอีกเคสหนึ่งน่ะสองปีสองปีกว่าไม่ถึงสามปีแปดสิบล้านก็หมดหมดหนึ่งลงทุนเพื่อต่อยอดอ่ะเปิดร้านอาหารอ่ะจากทุนที่ซื้ออ่าประมาณอาจจะลงทุนสักล้านหนึ่งเพื่อนกับบวกลงไปเป็นสามล้านนะฮะอ่าคนกินก็คือคนใกล้ตัวผู้เชื่อใจพอขายออกไปก็ไม่ได้เงินนะอืมรถน้องมาพังซื้อนะจากคนนั้นเข้าคนนี้สุดท้ายเมียฝรั่งบกล้าฟ้องเอากับพี่กับน้องได้เนาะก็ต้องละเหตุกลับมา แต่หนึ่งสิ่งสำคัญยายจ๋ายังใช้คำว่าเมียฝรั่งทุกคนเนี่ยยังถือว่าโชคดีนะคะถึงแม้เงินก้อนจะหมดอืมเราก็ถือว่าซื้อ ความสะใจของเจ้าของเพราะเจ้าของบนรอบคอบเองเพราะในเรื่องราวแปดเดือนเนี่ยเรื่องราวนี้กว่าจะได้เงินมาก็นานนะเขาเดินเรื่องอยู่เคสนี้นะคะและตอนที่ได้รับคุณชัยก็ออกมาทำวิดีโอผ่านไปเจ็ดเดือนมาเล่าต่อขอความช่วยเหลือยังไงอะไรนะคะเออการมีแฟนการมีแฟนไทยเนาะเราอายุมากถ้าห้าสิบบวกขึ้นไปผู้หญิงอย่างเราเนี่ยเอาเงินซื้อความรักถามที่มีใครอยู่รอดกันสักคนพี่น้องขาพินิจพิจารณานะเออมีแต่จะมาถากมาไถถ้าไม่บำรุงบำเรอเขาเขาก็จะอยู่ด้วยไหมแม้กระทั่งพี่ทั้งน้องหวังแต่ได้หวังแต่เอาถ้าเอ่ยแล้วปฏิเสธไม่ได้มันก็หมดกับหมดแต่พอหมดในวันนี้จะพูดกับใครได้ล่ะ นะแล้วสภาพแม่ก็ยังต้องเป็นภาระของเราอยู่ให้พินิจพิจารณาเบิงเด้ออันนี้เปรียบเทียบให้ฟังอย่าหลงผู้ชายจนไปจดทะเบียนสมรสอีกละยังน้อยแกก็มีเงินเดือนแม่ไม่หกหมื่นกว่าถือว่าสูงนะเมืองไทยน่ะก็กินตรงนี้แล้วกัน แต่เงินหกหมื่นน่ะควรเฉพาะตัวเองไม่ต้องเผื่อใครแล้วพี่น้องก็ตัดบาทไปได้แล้วนะหรือว่าจุนเจียดึงกลับมาบ้างก็ได้ ใช่ไหมทุกคน อืมนี่คือความจริง นี่เขาเรียกว่าสามล้อถูกหวยนะได้เงินมาแล้วบริหารไม่ได้เออมันก็พังทลายไปสุดท้ายความช้ำมันก็ตกอยู่ที่เราจะมาเรียกร้องมันก็เป็นเรื่องนะฮะถ้าใจไม่แข็งพอก็สู้กับพี่กับน้องไม่ได้เนาะแต่กฎหมายณปัจจุบันนะฮะถึงแม้หลายคนเนี่ยพี่น้องหลายๆคนจะใช้คำพูดว่าไม่มีเอ่อเอกสารกู้นู่นนี่นั่นแต่การแชทการโอนเงินไม่ได้ยื่นเงินสดนะการพูดการคุยนะฮะอ่าเป็นคำถามก็เป็นหลักฐานฟ้องได้เด อ่าเอาแล้วมันจะเอาไหนมาคืนล่ะพี่น้องมันสิเอาไหนมาคืนเรื่องเงินเงินทองทองนะ นี่แหละความคิดนะแต่ถ้ามีจริงๆอ่ะก็คือขายข้าวขายของนั่นแหละเพราะดึงคืน ทุกคนถ้าจะเอาจริงๆเพื่อที่จะดึงกลับมา support ตัวเองอ่ะแต่หนึ่งสิ่งแล้วสิยืนอยู่ตรงนั้นได้บารมีฝรั่งนะ เออและส่วนมากน้อยคนมากนี่ยายจ๋าเห็นสองเคสแล้วนะลุกขึ้นมาฟ้องน้องเนี่ยอ่าเรื่องสมบัติที่สร้างไว้นะฮะแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็มีอยู่สองเคสนะฮะที่แม่ยกให้กับเขาโดยที่ไม่ถามความเห็นอกเห็นใจ ลูกสาวเลยเนี่ยนะอืมก็คุณชัยตามอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่จบไม่สิ้นก็รอติดตามเกณฑ์กันฟังนะฮะเออเป็นความรู้ทุกคนแล้วก็อยากบอกพี่น้องทุกๆคนการพูดเพราะปลอดอืมเห็นเขามีได้เป็นดีพอไม่ได้มาไม่มีน้ำใจจุนเจือแถมท้าฟ้องน่ะอย่าได้หาทำนะอย่าได้หาทำอ่าอย่าคิดว่าจะต้องใช้เพียงแค่ เอกสารเงินกู้เท่านั้นนะการแชทการคุยนะข้อมูลเงินโอนเนาะเราก็มีหลักฐานพูดคุยกัน นะนี่ก็เป็นปัจจัยตามหลักฐานยายจ๋าเห็นทนายหลายๆบ้านนะคะทางบ้านเราเนี่ยเนาะ ช่วยเหลือเจ้าของเงิน คนที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งให้พี่ให้น้องยืมแล้วเป็นเรื่องเป็นราวกันเนี่ยนะคะตอนณขณะปีนี้นะเห็นได้ชัดเพราะว่าผ่านๆมาหลายๆคนมักจะว่าเออช่างมันเถอะถือว่าเสียรู้ใช้กรรมไปในชาตินี้อย่างน้อยเราก็เหลือเงินเดือนอ่าแม่ไม่แค่กินกับเราไม่ต้องให้ใครหกหมื่นโอ้ยอยู่ได้อย่างหรูตัวเองนะแล้วก็คิดเลยว่าเนาะอย่าได้ไปอุ้มใครอีกก็อยู่ได้แต่ถ้าคิด ว่าจะต้องอุ้มเขานะตัวเองก็ลำบากอย่างที่มีเงินตั้งสิบเจ็ดล้านเจ็ดเดือนหมดนี่แหละพี่น้องขาบอกเลยมีเท่าไหร่ก็หมดในเมืองไทยน่ะ นะเออถ้าเราจะมานั่งใจดีอุ้มของคนอื่นน่ะสุดท้ายความทุกข์ก็ตกอยู่ที่เราก็พร่ำๆกันอยู่เนี่ยเงินน่ะมันคมยามได้เป็นดียามไม่มีให้คำพูดเขาต่อกลับมาน่ะเจ็บเด้ฟังแต่ละคนเจอเนี่ยทุกคนนะเออพินิจพิจารณาเอาเนาะเอ้ย แล้วยิ่งถ้าไปหมดกับผู้ชายอื่นคำว่าซื้อความสุข อ่าแล้วแถมโดนท้าจะฟ้องได้ไหมมาถามให้คุณชัยช่วยถามว่าฟ้องนะฟ้องได้นะคะ อ้าวก็รอดูกันไปนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมียฝรั่งอ่าผัวตุยเนาะหอบเงินกลับเมืองไทย บางคนเงินน้อยกลับอยู่ได้อย่างสุขใจเพราะแผนถูกแต่คนได้เงินเยอะๆไปหลายๆนี่ จังใดจังใดมันถึงเกิดขึ้นแบบนี้ได้ละพี่น้องขา เนาะ คิดนำแล้วก็โอ้ยจักสิว่าจังใดละเขาเอิ้นว่าฮักคนอื่นมากกว่าฮักตัวเองเงินบ่มีคำว่างอกเงยออกออกออกบ่มีทางเข้านะฮะมันก็บ่เหลืออะไรแถมไปเอ่ยไปแถมเขาตอกกลับน้ำตาไหลนะอืมณวันนี้บ่มีเงินก็เหมือนหมา เออและสิ่งสำคัญคำว่าอีโก้ นะฉันต้องมีฉันต้องให้เขาได้เหมือนเดิมอย่าได้คิดหาท่องไว้ในหัวใจนะวันนี้รักตัวเองเอาเงินเดือนแม่ไม้ที่เหลือเซฟชีวิตตัวเองอยู่ไปยันตุย ก็พอแล้วถ้าคิดว่าเอาเงินเดือนแม่ไม้ที่เหลือหกหมื่นกว่าเพื่ออุ้มคนอื่นเอ้าก็บ่มีผู้ใดซอยได้ละนะเพราะมันก็เกิดจากการกระทำของเจ้าของเองก็รับสภาพกันไปแค่นั้นแหละชีวิตเมียฝรั่งที่กลับไปนะหลายคนเสียอกเสียใจเงินหมดทะเลาะกันอยู่ไม่ได้แม้กระทั่งบ้านที่เราสร้างสุดท้ายก็ต้องหนีกลับมาอยู่ต่างแดนแต่ใจจริงยายจ๋าบอกเลยกลับไปแล้วก็ไม่ต้องเป็นกลับมาเพราะที่นี่เราไม่มีใคร เนาะถึงแม้เงินนั้นจะหมดอืม กระทั่งซะชีวิตยังอยู่และเงินเดือนยังมีกิน ยันตาย ก็รักษาตรงนั้นไว้ดูแลตัวเองไป อยู่ในบ้านไม่ได้อืมก็ออกไปอยู่จังหวัดอื่น เงินตั้งหกหมื่นนะค่าเช่าบ้านสักสามพันสี่พันอย่าไปอยู่หรูมาก อ่าออกมาอยู่ไกลกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียว เงินฮอดเหลือใช้อืมแต่ถ้ารวมอยู่กับครอบครัวต้องจ่ายก๋วยเตี๋ยวทีละอ่าสิบถ้วยนะอืมทำกับข้าวทีละสามบ้านสร้างได้ก็บ่พอ ฝากไว้ให้คิด พินิจพิจารณาเอา